วันนี้หลวงพ่อจะสรุปให้ฟัง คำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้า ถ้าฟังเรื่องนี้เข้าใจนะ จะเข้าใจธรรมะทั้งหมด ธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมด รวมลงในธรรมะเรื่องอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เนี่ย เริ่มจากการ บอกเรา เรื่องความทุกข์ เราปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่น แต่เพื่อความพ้นทุกข์ ตั้งเป้าให้ถูก ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะไปอยู่ ในโลกของพระพุทธเจ้าอะไรต่ออะไร สุขาวดีแดนสวรรค์อะไรเงี้ยไม่ใช่ เราปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องนะเราพ้นทุกข์ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรอให้ตายเราพ้นทุกข์ สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ ก็มีเรื่องทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางร่างกายนะเมื่อเราเกิดมาแล้ว มันหนีไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตาย ทุกข์ทางจิตใจ อันนี้ธรรมะช่วยเราได้ทันที พระพุทธเจ้าท่านชี้ให้ดูว่าสิ่งที่ เป็นทุกข์ทางใจนะ เช่นเราต้องเจอคนที่เราไม่ชอบ เรามีความทุกข์ เราต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักเรามีความทุกข์ เราอยากได้สิ่งโน้นสิ่งนี้แล้วเราไม่ได้เราก็มีความทุกข์ เราไม่อยากแก่เงี้ยไม่อยากเจ็บไม่อยากตายแต่เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เราก็ทุกข์ เวลามีเรื่องเสียอกเสียใจ ในชีวิตเรานะเราผ่านความทุกข์มามากมายทางจิตใจเราเนี้ย ทางร่างกายเรา อันนี้แก้ไขไม่ได้เกิดมามีร่างกายแล้ว หนีความทุกข์ไม่พ้นหรอกร่างกายเนี้ย เพราะฉะนั้นจุดหมายแรก เราจะมุ่งมาแก้ที่ความทุกข์ทางใจก่อน เพราะความทุกข์ทางกายยังแก้ไม่ได้อันนี้ก็คล้ายๆการแก้ปัญหาทางโลก ปัญหาบางเรื่องยังแก้ไม่ได้แขวนเอาไว้ก่อน นะมาแก้เรื่องที่แก้ได้ก่อน ถ้าเราแก้ทุกข์ทางใจได้นะต่อไปเราเหลือแต่ทุกข์ทางร่างกาย ในขณะที่คนทั่วไปนะพอร่างกายมีความทุกข์ จิตใจมันก็ทุกข์ด้วย ไม่เรียกว่าทุกข์สองชั้น ซ้อนกัน นี่พระพุทธเจ้าท่านชี้ต่อไปนะ ความทุกข์เนี่ย มีทุกข์กายทุกข์ใจนะ ทุกข์ทางจิตใจเรานะ เกิดจากอะไร มันเกิดจาก ความอยาก เรียกว่าตัณหา ความอยากเวลาเรามีความอยากอะไรเกิดขึ้นจิตใจเราจะดิ้นรนทุรนทุรายแล้วมีความทุกข์ คนทั่วๆไปนะเขามองตรงนี้ไม่ออก เขามองได้แค่ว่าถ้ามีความอยากเกิดขึ้นแล้วเราตอบสนองความอยากได้ เราไม่ทุกข์ถ้าตอบสนองความอยากไม่ได้ถึงจะทุกข์ นี่คนก็มุ่งไปที่การตอบสนองความอยากนะ อยากรวย อยากเก่งอยากมีหน้าที่ชื่อเสียงอยากมี เมียสวยแฟนหล่ออะไรอยากมีลูกดี ก็พยายามตอบสนอง แต่ตอบสนองเท่าไหร่นะมันก็ไม่มีที่สิ้นสุด เวลาความอยากเรื่องนี้จบลงไปอีกเรื่องหนึ่งก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นใจเรานะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องดิ้นรนตอบสนองความอยากไม่รู้จักจบจากสิ้น พระพุทธเจ้าท่านสอนวิธี ขจัด ความอยากนะ ขจัดตัณหาที่เด็ดขาด การตอบสนองความอยากนั้นนะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้ถาวร เดี๋ยวอยากเรื่องนี้เดี๋ยวก็อยากเรื่องโน้นต่อ นี่ท่านสอนให้เราดูนะความอยากทั้งหมดนะ มันมีอยากอะไรบ้าง จริงๆมันก็คืออยากให้ร่างกายอยากให้จิตใจของเรามีความสุข อยากให้ร่างกายอยากให้จิตใจเราไม่ทุกข์นะ รวมแล้วแตกแขนงความอยากออกไปอีกมากมายก่ายกองนับไม่ถ้วน อย่างเราอยากเห็นรูปอยากได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัส ในอารมณ์ที่ดีเพื่อจะมีความสุขนะ พอได้กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีเราก็อยาก พ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ไม่ดี ในการสัมผัสนั้นมีทั้งวันทั้งคืน กระทบอารมณ์ กระทบอารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้าง พอกระทบอารมณ์ที่ดีเราก็อยากให้อารมณ์นั้นอยู่ตลอดไป มีความอยากเกิดขึ้นนะ พอกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีเราก็อยาก ให้อารมณ์นั้นดับไปอย่างเราเจอคนไม่ถูกใจอยากให้มันตายตายไป นะความอยากมันเกิดขึ้นทีไรนะเราไปสังเกตเลย ทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้นความทุกข์ทางจิตใจของเราจะเกิดขึ้น ไม่ต้องรอว่าสมอยากหรือไม่สมอยาก แค่อยากก็ทุกข์แล้ว นะ พอเวลาความอยากเกิดนะใจเราจะดิ้นรน เราก็จะสูญเสียความสงบสุขทางจิตใจไปทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้น นะ นี่ทำยังไงนะ เนี่ยเราเรียนเรื่องทุกข์มาแล้วนะ เรียนเรื่องทุกข์ทุกข์มีทุกข์กายทุกข์ใจ เป้าหมายสูงสุดของเราคือพ้นทุกข์ ความทุกข์ เกิดจากความอยาก นะนี้ทำยังไงเราจะดับความอยากได้ การจะดับความอยากคือดับตัวตัณหาได้นะก็คือการเจริญมรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ เราจะเจริญมรรค พอเจริญมรรคได้สมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ย ความดับทุกข์ก็เกิดขึ้น สภาวะที่พ้นทุกข์สิ้นเชิงก็เรียกนิโรธหรือนิพพาน นิพพานเป็นสภาวะที่ดับทุกข์สิ้นเชิงนะ งั้นไม่จะดับทุกข์สิ้นเชิงได้นะต้องดับตัณหาได้ จะดับตัณหาได้ก็ต้องเจริญมรรค เจริญมรรคมรรคมีองค์แปดนะเริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ เราก็รู้ หลักที่หลวงพ่อพูดนี่แหละคือตัวสัมมาทิฏฐิ นะเราว่าเราต้องมีทุกข์เราต้องรู้ทันมันนะ อย่าไปรักมันอย่าไปเกลียดมันนะถ้าเรา รักมันเราก็อยากได้อยากมีอยากเป็น ถ้าเราเกลียดมัน เราก็อยากผลักไสมัน มีโทสะ เนี่ยเรารู้หลักในนี้นะว่า ทุกข์นะไม่ใช่มีไว้ให้ละ แต่ทุกข์นะมีไว้ให้รู้นะ สิ่งที่เราจะต้องละคือละตัณหาละความอยากของเรา ถ้าเราหมดความอยากในจิตใจไม่มีตัณหานะ ถึงร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายจิตก็ไม่หวั่นไหว ถึงเราจะประสบกับสิ่งที่ไม่รักเราจะพลัดพรากจากสิ่งที่รักจิตเราก็ไม่หวั่นไหวจิตเราเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริง นั่นคือพระนิพพาน นี้วิธีที่จะปฏิบัติ เมื่อท่านบอกทุกข์ให้รู้สมุทัยให้ละนิโรธคือนิพพานทำให้แจ้ง มรรค ทำให้เจริญเนี่ยหน้าที่ของเราต่ออริยสัจสี่ข้อ นี่วิธีปฏิบัตินะให้เราสังเกตเข้าไปเลย ความปรุงแต่งมันเกิดขึ้นเริ่มจากความปรุงแต่งทางจิตใจ ใจเราชอบคิด นะ สังเกตดูอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดของเรา กุศลหรืออกุศลที่อยู่เบื้องหลังความคิดคอยรู้ทันไว้ เวลาเราคิดอะไรนะเราสังเกตดูเราคิดเรื่องนี้เพราะอะไร ส่วนใหญ่ก็สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราก็คือกิเลสทั้งหลายนั่นแหละ อย่างเราคิดให้คนนี้ตายเร็วๆนะอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดอันนี้ก็คือความโกรธนะเราไม่ชอบเขาอยากให้เขาตายเร็วๆนะ เราคิดอยากจะไปจีบผู้หญิงคนนี้ อะไรอยู่เบื้องหลังความคิดความชอบความรักหรือราคะนะ เนี่ยมันอยู่เบื้องหลังความคิด เพราะไอ้ตัวที่อยู่เบื้องหลังความคิดเรานะมันก็ส่วนใหญ่ มันก็คือตัวกิเลสนั่นแหละราคะโทสะโมหะโมหะเป็นความไม่รู้ผิดชอบชั่วดี นะ อย่างเราเห็นคนไม่สบาย เราสงสารเราก็ไปฆ่าเขาทิ้งจะได้ไม่ทรมาน เราไม่มีสิทธิ์ฆ่าใครนะ เราไม่มีสิทธิ์ฆ่าใครอันนี้เป็นการเบียดเบียนคนอื่น ด้วยความหลงผิดของเราเป็นโมหะ เนี่ยสังเกตจิตใจของเราไปเรื่อยๆนี่ถ้าเรารู้ทันจิตใจของเราแล้วอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดการกระทำสิ่งนั้นเป็นกุศลหรืออกุศลรู้ไว้ ถ้าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดเป็นกุศลนะคำพูดการกระทำของเรามันก็จะเป็นกุศล ถ้าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดเป็นอกุศลโลภโกรธหลงคำพูดของเรามันก็ไม่ดีการกระทำของเราก็ไม่ดีนะการดำรงชีวิตของเราก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวสำคัญมากนะการที่เราอ่านใจตัวเองให้ออกนะ ใจเราเป็นกุศลก็รู้ใจเราโลภใจเราโกรธใจเราหลงคอยรู้ไว้นะ ถ้าเรารู้ตัวนี้ได้ต่อไป คำพูดของเรามันก็จะดีเป็นสัมมาวาจา อย่างเราไปด่าคนอื่นนะไปโกหกหลอกลวงเขาก็เพราะความโกรธความโลภความหลงนั่นแหละ นี่ถ้าเรา ไม่ถูกความโกรธความโลภความหลงอะไรนี่มาครอบงำใจนะ เวลาเราพูดกับคนอื่นเราพูดด้วยความเมตตากรุณานะเราไม่คิดทำร้ายใครไม่คิดหลอกลวงใคร การดำรงชีวิตของเรามันก็จะดำรงชีวิตแบบมีศีลนะ เราไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ทำร้ายสัตว์อื่นนะ เราไม่ลักไม่ขโมยใครเราไปขโมยเขาได้ก็เพราะว่ากิเลสนั่นแหละมันครอบงำความคิดเรา เราไปทำร้ายคนอื่นก็เพราะกิเลสและครอบงำความคิดของเรา เราไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นก็เพราะกิเลสและครอบงำความคิดของเรา ถ้าเรารู้ทันจิตใจนะกิเลสครอบงำไม่ได้นะคำพูดของเราก็ดี การกระทำของเราก็ดี นะนี่เป็นเรื่องขององค์มรรคนะ การรู้ทฤษฎีว่าเราต้องรู้ทุกข์ละสมุทัย ทำนิโรธให้แจ้งเจริญมรรคให้ได้นี่เป็นสัมมาทิฏฐิ นะการที่เราคอยรู้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราเรียกว่าสัมมาสังกัปปะเป็นองค์ตัวที่สองนะ พอมี การรู้เท่าทัน ความคิดของตัวเองแล้วเนี่ยคำพูดก็จะดีเรียกสัมมาวาจา นะข้อที่สาม ความคิดเราดี การกระทำของเราก็ดีเป็นสัมมากัมมันตะ นะ เพราะเราคิดดีพูดดีทำดีนะ การเลี้ยงชีวิตการดำรงชีวิตของเราทำมาหากินของเราก็จะซื่อสัตย์สุจริต ไม่ไม่ไปฉ้อโกงใครไม่ไปลักไปขโมยใคร หากินอย่างซื่อสัตย์สุจริตไม่เบียดเบียนคนอื่นนะไม่เบียดเบียนตัวเอง นี่คือสัมมาอาชีวะ การที่เราคอยหมั่นสังเกตจิตใจตัวเองนะ มีกิเลสอะไรเกิดขึ้นเรารู้ทันนะ กิเลสมันจะดับทันทีนะอย่างเราโกรธเรารู้โลภเรารู้หลงเรารู้ ความโลภโกรธหลงมันจะดับทันทีที่สติเราเกิดเรารู้ทันสติเป็นตัวรู้ทัน การที่เราคอยรู้ทันจิตใจของตัวเองนะมันจะทำให้กิเลสที่มีอยู่ดับไป ในขณะที่เรามีสติอยู่นะกิเลสใหม่จะเกิดไม่ได้ ในขณะที่เราคอยรู้เท่าทันจิตตัวเองมีสติเกิดขึ้นนั้นกุศลได้เกิดขึ้นแล้วนะ สติเนี่ยเกิดจากกุศลเท่านั้น แล้วแล้วถ้าสติเกิดบ่อยๆกุศลของเราก็พัฒนาแก่กล้าขึ้นเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา นะ เพราะฉะนั้นการที่เราคอยอ่านจิตใจตัวเองไปเนี่ย มันจะได้องค์มรรคตัวที่ที่เท่าไหร่ตัวที่ห้า สัมมาวายามะความเพียรชอบ ความเพียรชอบไม่ได้แปลว่านั่งสมาธินานๆไม่ได้แปลว่าเดินจงกรมนานๆความเพียรชอบคือเพียรละอกุศลที่มีอยู่ นะเพียรปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่ให้เกิดเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิด เพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญ เราจะทำสี่อย่างนี้ได้ ด้วยการมีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไป จิตใจเป็นกุศลก็รู้จิตใจเป็นอกุศลก็รู้ถ้ารู้ว่าจิตใจเป็นอกุศลนะอกุศลดับอกุศลใหม่จะเกิดไม่ได้ในขณะนั้น กุศลได้เกิดขึ้นแล้วคือความมีสตินะ สติก็จะเกิดถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะกุศลก็เจริญขึ้นนี่คือสัมมาวายามะไม่ใช่นั่งสมาธินานไม่ใช่เดินจงกรมนาน นะ นั่นเป็นแค่รูปแบบของการปฏิบัติเท่านั้นเอง จุดสำคัญอยู่ที่จิตของเรานี้ แล้วการที่เราคอยมีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองนะ สัมมาสติก็จะเกิดขึ้น นะสติจะเกิดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นทีแรกต้องโกรธนานๆถึงจะรู้ ต่อมาขัดใจเล็กๆก็เห็นละ ทีแรกต้องโลภเยอะๆถึงจะรู้ต่อไปอยากนิดเดียวก็เห็นละนะ เนี่ยเรารู้อย่างนี้เรื่อยๆนะ เรียกว่าเรามีสัมมาสติมีสติคอยรู้เท่าทัน พฤติกรรมของใจตัวเองนะ ตัวนี้ตัวสำคัญ และทุกครั้ง ที่สัมมาสติเกิดสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมอ นะ อย่างเรารู้ทันนะ อย่างเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งพุทโธพุทโธไปอย่างเงี้ย พอจิตเราขาดสติหนีไปคิดเรื่องอื่น นะสติรู้ทันว่าจิตหลงไปคิดแล้ว จิตที่หลงไปคิดจะดับจิตที่รู้จะเกิด จิตที่รู้นั่นแหละคือจิตที่มีสัมมาสมาธิ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ เรามีสติรู้เท่าทันสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นนะสัมมาสมาธิจะเกิดอัตโนมัติ อันนี้ไปทดลองดูด้วยตัวเอง ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งให้จิตหลงไปคิดแล้วรู้หลงไปคิดแล้วรู้ จิตใจของเราจะค่อยๆตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมานะ เนี่ยแปดประการคือองค์มรรคที่เราจะต้องเจริญ แล้วพอจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวที่หลวงพ่อพูดทุกวันนะว่าความรู้สึกตัวนะสำคัญมากนะ มันคือภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้ พอจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวได้เราก็จะเริ่มเห็น ร่างกายเห็นจิตใจตามที่มันเป็น ร่างกายนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นนะร่างกายนี้มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย จิตใจนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นจิตใจนี้มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยมันจะเห็น นะด้วยการเจริญวิปัสสนานี่มันจะเห็นมาถึงตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่ารู้ทุกข์แล้วนะในอริยสัจสี่เรารู้ทุกข์แล้ว ร่างกายจิตใจเนี่ยมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่ใช่ของดีของวิเศษ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บสมุทัยคือตัณหาจะถูกละอัตโนมัติ นะรู้ทุกข์แจ่มแจ้งสมุทัยถูกละอัตโนมัติ คือเราจะไม่ได้เกิดความโง่ขึ้นมานะว่าอยากมีความสุขอยากให้ไม่ทุกข์ อยากให้ร่างกายมีแต่ความสุขนี่โง่นะ เพราะร่างกายนี้ยังไงก็ทุกข์ อยากให้จิตใจมีแต่ความสุขนี่ก็โง่ จิตใจนะที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันสุข บ้างนะสุขบ้างทุกข์บ้างอันนี้เบื้องต้นที่เห็นนะ ต่อไปละเอียดขึ้นมันจะเห็นในสุขจริงๆไม่มีหรอก มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยนะถ้าเห็นถึงตรงนี้แหละเรียกว่าเรารู้แจ้งในกองทุกข์แล้ว ไม่ใช่สุขกับทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้นนะทั้งกายทั้งใจ พอจิตใจมันรู้แจ้งแทงตลอดอย่างนี้ความอยากจะไม่เกิดขึ้นมันรู้แล้วว่าร่างกายคือตัวทุกข์ มันก็ไม่โง่ที่จะอยากให้ร่างกายมีแต่ความสุขนะมันไม่โง่ที่จะให้ร่างกายไม่มีความทุกข์ยังไงมันก็ทุกข์ แล้วมันเห็นความจริงของจิตใจว่าจิตใจคือตัวทุกข์มันก็จะหมดความโง่นะ หมดความอยาก ที่จะให้จิตใจของเรามีแต่ความสุข อยากจะให้ใจเราไม่ทุกข์เพราะว่าใจของเรามันคือตัวทุกข์ เนี่ยเรียกว่ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งนะต้องใช้วิปัสสนานะดูความจริงของกายของใจมากๆด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางที่หลวงพ่อใช้ประโยคบอก ให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง อันนั้นแหละเราถึงจะรู้ทุกข์แจ่มแจ้ง ถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งนะความอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์จะไม่เกิด ความอยากให้กายให้ใจมีแต่ความสุขจะไม่เกิดนะ เมื่อความอยากไม่เกิดขึ้นจิตใจเราจะเข้าถึงความสงบสันติ นะนิพพานนะคือภาวะที่สิ้นความอยาก สิ้นความอยากเมื่อไหร่จิตเราจะเข้าถึงความสงบสันติเมื่อนั้น นะ นี่แหละคือขอบเขตธรรมะทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าสอน นะคือเรื่องของอริยสัจสี่ สิ่งที่เรียกว่าทุกข์คือกายกับใจของเราเนี้ย หน้าที่ของเราต่อทุกข์คือรู้อย่างที่เป็น ดูซิกายเนี้ยมันทุกข์จริงหรือไม่จริงจิตใจมันทุกข์จริงหรือไม่จริงตามรู้ตามดูมันเข้าไป นะสุดท้ายมันก็เห็นความจริงนะกายนี้ทุกข์ล้วนๆน่ะมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย จิตนี้ทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ถ้าเห็นถึงตรงนี้นะ ความอยากก็จะหมดไป พอสิ้นตัณหาจิตใจก็หมดความดิ้นรนทุรนทุราย ไปสังเกตง่ายๆนะทุกครั้งที่เราเกิดความอยากนะใจเราจะดิ้น แล้วใจเราไม่มีความสุขอ่ะ อย่างเราอยากจีบผู้หญิงสักคนนะ ใจมันก็ดิ้นนะว่าลุ้นจะได้ไม่ได้อะไรเงี้ย ใจไม่มีความสุข อยากถูกหวยอยากถูกลอตเตอรี่นะอยากมีโชคลาภเลยนะใจมันดิ้นทุกครั้งที่มีความอยากเกิดขึ้นไปสังเกตตัวนี้เลยนะ อันนี้คือการอ่านจิตใจตัวเอง เพราะฉะนั้นกรรมฐานที่หลวงพ่อสอนนะหลวงพ่อไม่ได้สอนว่านั่งสมาธิแบบไหนเดินจงกรมแบบไหน ที่หลวงพ่อมุ่งสอนมาเนี่ยให้พวกเรารู้เท่าทันจิตใจตนเอง นะ ถ้าจิตใจเราถูกกิเลสครอบงำจิตใจก็จะเกิดการดิ้นรน จิตใจเกิดความดิ้นรนจิตใจก็เกิดความทุกข์ จิตใจไม่ถูกกิเลสครอบงำจิตใจก็ไม่มีความดิ้นรน จิตใจเข้าถึงความสงบสันติ นั่นแหละคือพระนิพพาน นิพพานคือภาวะที่สิ้นตัณหานะ สิ้นความปรุงแต่งจิตใจเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริง จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมีความสุข จะแก่จะเจ็บจะตายก็ยังมีความสุขอยู่